เปิดรายชื่อกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชุดใหม่ วันนี้ วันที่ 23 กันยายน เวลา 12:35 น.ที่อาคารไทยซัมมิตได้มีการจัดประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคก้าวไกล โดยวาระสำคัญในวันนี้คือการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ หลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้ลาออกจากการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา โดยผลการประชุมมีมติเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ดังนี้ 1. ชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรค 2. อภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรค 3. ณธีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เหรัญญิกพรรค 4. นกรพงศ์สุพนิมิตรกูลนายทะเบียนสมาชิกพรรค 5. สมชายฝั่งชลจิตกรรมการบริหาร 6. อภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์กรรมการบริหาร 7. เบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหาร 8. สุเทพอู่อ้นกรรมการบริหาร สัดส่วนปีกแรงงานโดยกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้มีมติแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล 3 คน โดยมีพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นประธานส่วนที่ปรึกษาอีก2 คน ประกอบด้วยวีรยุทธ์การชูฉัตร ทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลและเดชรัตน์สุขกำเนิดผู้อำนวยการศูนย์นโยบายเพื่ออนาคต Think Forward Center กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ยังได้ตั้ง พิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ ณัฐวุฒิบัวประทุม สุพิศาลภักดีนฤนาถและสิริกัญญาตันสกุลเป็นรองหัวหน้าพรรคและตั้งสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ ณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์และณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นรองเลขาธิการพรรค นอกจากนี้ยังมีมติปรับกองโฆษกพรรคแต่งตั้งพริษฐ์วัชรสินธุเป็นโฆษกพรรคคนใหม่โดยมีรองโฆษก2 คน ได้แก่กรุณพลเทียนสุวรรณและภคมลหนุนอนันต์ นายชัยธวัฒน์กล่าวหลังการได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ว่า การปรับทัพครั้งนี้เป็นเพียงการปรับทัพชั่วคราว เนื่องจากมีเหตุผลทางกฎหมายที่ทำให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้ ทั้งนี้ตนและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ยินดีที่จะลงจากตำแหน่งหากว่านายพิธาสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ ไม้เอกสสในสภาได้อีกครั้งทั้งนี้ภารกิจแรกของตนหลังได้รับการเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ คือการเชิญพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคมาคุยกันเพื่อหารือแนวทางในการทำงานร่วมกันต่อไป ด้านนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาและสส ของพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ได้ชี้แจงว่าพรรคเข้าใจดีถึงข้อจำกัดจากรัฐธรรมนูญที่ทำให้พรรคไม่สามารถมีสมาชิกที่ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและ รองประธานสภาในเวลาเดียวกันได้ ดังนั้นเมื่อพรรคตัดสินใจเลือกตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งมีความสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของฝ่ายค้านในการเมืองระบบรัฐสภา ทางกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จึงจะต้องเร่งหารือกับปฏิพัฒน์ว่าจะตัดสินใจอย่างไร คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์หน้า